สวัสดีครับ ผมเจนะครับ และนี่คือ React React คลิปนี้นะครับ Sweet Home Season สอง ตัวอย่างที่ สองครับผม ผมเพิ่งกลับมาจากทำงานเลยนะเนี่ยก็คือแบบสภาพยังโทรมอยู่เลยนะ คือเพิ่งกลับมาจากทำงานเลยนะ แล้วก็พอเปิดคอมปุ๊บ เฮ้ย ตัวอย่างใหม่ของ Sweet Home Season สอง มาเลยนะ เห็นแบบเด้งขึ้นมาเลยนะ โอเค ไปชมกันเลย ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
เพราะว่ามนุษย์เต็มไปด้วยความโลภจนทำลายล้างทุกอย่าง และทำให้สิ่งมีชีวิตอื่นสูญพันธุ์ มนุษย์ก็คือไวรัส สัตว์ประหลาดคือวัคซีน
ใครจะกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดอีกเมื่อไหร่ ก็ไม่มีใครรู้นี่
อย่าเชื่อใจใครทั้งนั้น นั่นคือวิธีเดียวที่จะปกป้องที่นี่
โอ้
ไม่เคยมีสัตว์ประหลาดตัวไหนที่ควบคุมตัวเองได้เลยสักครั้งจนถึงตอนนี้ นายคือผู้ปลดปล่อยที่จะช่วยให้ทุกอย่างนี้จบลงได้จริง
เป็นสัตว์ประหลาดผิดเหรอ
คิดว่าทำแบบนี้แล้วไอ้พวกนั้นจะเห็นนายเป็นคนเหรอ ฉันเคยบอกแล้วนี่ พวกเขาจะทิ่มแทงนาย และฉีกนายเป็นชิ้นๆ
ไม่นะ เขาเป็นคนเหรอ
ต่อให้กวาดล้างยังไงก็ไม่มีทางเคลียร์หมด
มันเคยเป็นสัตว์ประหลาด แต่พวกมันมีวิวัฒนาการ
ผู้คนเลวกันหมด
พวกเขากลัวนะ
ต่อให้นายต้องตาย ก็ไม่เป็นไรนะ
ขอแค่ทำให้ทุกอย่างจบลงได้
หนึ่งธันวานะฮะ Sweet Home Season สองนี่ผมเคยพูดไปแล้วนะนะว่าผมไม่ได้ตามพวกเว็บตูนพวกอะไรพวกนี้เลยนะ คือผมจะไม่รู้เลยนะ ผมจะดูจากซีรีส์ Netflix เป็นหลักนะครับ ซึ่งเนื้อหาเนื้อเรื่องเนี้ยผมไม่รู้แน่นอน แต่เนื้อเรื่องในภาคนี้มันน่าจะ มันน่าจะแบบว่าทั้งโลกมันน่าจะแบบวุ่นวายแล้วล่ะ แล้วก็มันน่าจะแบบว่ามนุษย์ที่รอดก็คือจะฆ่า จะฆ่าสัตว์ประหลาดอย่างเดียวแต่คือสัตว์ประหลาดบางพวกมันก็มีหัวใจไงบางพวกก็ไม่มีหัวใจอย่างพระเอกเงี้ยก็เป็นสัตว์ประหลาดแต่ว่าก็เอ้ยก็กลายพันธุ์แต่ว่าก็ยัง ควบคุมจิตใจตัวเองได้อยู่ผมว่าบางคนเขาก็อาจจะควบคุมจิตใจตัวเองได้แหละแต่ว่า คนมันเห็นเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้วเงี้ยมันก็ ไอ้อะมันก็ฆ่าฆ่าฆ่าอะไรเงี้ยมันน่าจะปมปัญหาในซีซั่นนี้น่าจะประมาณนี้นะอันนี้คือผมเดาๆนะจากความคิดของผมเองนะครับนะครับเราก็ต้องไปรอดูนะครับ อีกไม่นานนะฮะหนึ่งธันวาคมนี้แล้วนะครับผมก็ รอดูพร้อมกันแล้วกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็บาย